ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกมรัดกันนะครับ เกมรัด เดี๋ยวเอา ไอ พี ก่อน
นอนนอน
ไอ พี ก็อยู่ตรงนี้ แป๊บนึง
เพื่อนหนีแย่แน่ เย้ เอาเพื่อนรู้เฮ้ยฝ่ามือดูแล้วลำมัมลำ เต้นละลำมัม เอื้อ
กด เอฟ หนึ่ง นะครับเวลาจะเข้าเล่นนะครับแล้วก็วาง
เล่นนะเล่นนะเล่นนะมัม
ไอ พี ที่ นี่ไป
ว้ายไม่โดน
นี่ครับ ประมาณนี้ แล้วก็รอโหลดครับ รอโหลดเข้าเกมครับ
นี่หนูก็ร่วงเลย เอาเอาเอาไอ้ไอ้
รอโหลดเข้าเกมครับแล้วมันก็
ไอ้จะได้ยิงให้โดนดิ
จะเข้าเป็นในเกม อ่า เราเข้ามาแล้ว อันนี้ผมก็ โอ้ เป็นเวลากลางคืน แดดส่องหน้าจอ
ยิงมัน
บิ๋มปิดประตูให้พ่อดิ แดดส่องหน้าจอ
ยิงอะไรของมัน
นี่ครับ
ยิงอะไรของมันวะ
เราก็จะไปดูสร้างบ้านแล้ว หาพื้นที่สร้างบ้าน แต่ตรงนี้ยังสร้างไม่ได้นะ พื้นที่มันไม่ค่อยเรียบ
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวกันนะครับ
เน่ไม่ใช่ฉันหรอกหรอก
เดี๋ยวกันนะครับ เดี๋ยวกันนะครับ อาจจะมีเสียงลูกๆผม เข้ามานิดหน่อยนะครับ
ไอ้แน่ของไอ้โดนไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนหนีมาบอก
มันต้องสร้างพื้นที่เรียบๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหา
ไม่ยิงโดนนะ แต่มีมิดพลาดอะไรไปหรือเปล่า
แล้วเราสร้างเราสร้างบ้านมาแล้วนะ
เออหนูเลยบ้า เอ้า
นี่นั่นนี่นั่นเรียบเปล่า
มันโคตรเก่งเลย เออสุดยอดมาก หนูแค่ระวังล้อเล่น
กำลังจะมืดครับกำลังจะมืด
พลาดแล้ว แม่หมดแล้วจริง
กำลังจะมืด
ไปยิงกูเหือ ระวังโดนยิง
ใครอยากเล่นครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งอ่าลิงก์กลุ่ม แล้วก็
อ๋อ
ตัวโหลดเกมไว้นะครับอยู่ในกลุ่มนะครับ
โกเลมบอย โกเลมไง
ข้างล่างคลิปเลยครับผม
ไม่หรอโกเลม
มาเล่นด้วยกันครับ หาพวกมาเล่นเยอะๆครับ ตั้งแก๊งกันยิงกันได้ครับสนุก
โกเลม
เกมนี้
ว่านะ
รัด
นี่คือกูหนูได้จริงอ่ะ พูดปาก
เดี๋ยวผมมานี่ก่อน
เอาเอา
ทำที่นอนก่อน
เอือ หัวตาย
ปั๊บแหมเราสร้างไป แล้วก็ประตูปั๊บเข้าไป
ถ้าไม่ใครยอมแพ้เลย ไอ้ตัวเขียนไว้จะตกเดี๋ยวเจอมันเลย
แล้วเราจะแล้วเราก็เข้าไม่ได้ครับ โอ้เข้าได้ครับ
เพื่อนได้เลย
ปิดประตู
เอ้า พอพอ
ก่อไฟครับนี่จะเป็นประมาณนี้ครับ
บินไป
กด
เนี่ยอะไรของมัน
กดแท็บนะครับเปิดเปิดตัวเปิดตัวของเรากดแท็บ
เนี่ยอะไร โอ้ ไม่ได้ย่อยเลย อ้าวหนูไม่กินแล้วอ่ะทำไมคนไม่ตายอ่ะ
แคมไฟ
มันยังไม่ได้เลย ขอลองเลยนะ
นี่ก็ คราฟนะครับคราฟก็จะเดิน เวลาเราคราฟของเราก็จะทำอะไรไม่ได้
มันเอ้า คนสวย เอือ มาขอกูเลย
ครับแคมป์ไฟสามอันครับ
คนน้ำหน้าโดนเพื่อนดีปาก
นี่ครับ
เอ้า
เดี๋ยว
รถยิงตอนไหนอ่ะ
ถ้ามีคนมาเล่นเยอะๆก็คงจะสนุกครับดูแล้ว อันนี้เพิ่งเปิดครับ
ทำไมเข้าไม่ได้
ก็เป็นรัดเป็นรัด รัด ตัว อาปาเช่อาปาเช่นะครับ
เอาเอาแบบ ลงมา เดินเลือด
เสร็จแล้วแคมไฟละ
อันนี้เล่นแพ้อย่าจองแงเลย ทำได้ดีมาก
แล้วก็ใส่ไม้ครับ
แพ้อย่าไปยอมนายนะเอ้ย มาก ต้องเพื่อนดี เอาออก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 
ใส่ไม้สักสามสิบอันนี่ ครับเข้าไป
ไอ้บีมึงคิดว่าอะไรไปซื้อเอ้าทำไมทำไมของมึง
มันจะสว่างมันจะมืดนะเนี่ยสงสัยจะจะสว่างเอาดู แต่ผมเข้ามาผมยังผมยังไม่เห็นพวกสัตว์เลยนะ
ไม่ตายง่ายๆหรอกคุณติ๊ก ลาลา
บอกว่าจะกินทำไมเป็นผู้หญิง
น้ำมาเอา
โอ้
โอ้
เอามาค่ะ
โอ้ย
เจ็บเตะปากทำเป็นเล่น
ลงเล่น
ไม่เล่น
ใครสนใจก็นี่ครับเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ลิงก์กลุ่มกับ ตัวดาวน์โหลดก็จะอยู่ในกลุ่มนะครับผม ผมมาบ้านผมก็จะสร้างอยู่แถวนี้เนี่ย ผมจะหาเพื่อน ให้น้องๆมาเล่นน้องๆผมมาเล่นสักสี่ห้าคน ตั้งแก๊ง โอเคครับสำหรับ
อ่า
วันนี้ก็
แม่ไม่ได้ยินเสียง
จบคลิปเป็นแค่นี้ก่อนนะครับ